ท่านสาธุชนมุตธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะแนะนำคาถามมหาสเสน่ห์ถ้าถามว่าพระมีคาถามมหาสเสน่ห์ด้วยหรือต้องตอบว่ามีถ้าถามว่าใครเป็นครูก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูถ้าจะมีคนถามว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดก,กิเลสได้แล้วยังมีสเสน่ห์ด้วยหรือ ก็ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดกิเลสได้มากเสน่ห์ก็มากตัดกิเลสได้น้อยก็เสน่ห์ก็น้อยลงมาถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยนะครับสิ่งที่ไม่เป็นเสน่ห์พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นเสน่ห์ขึ้นมาก็มีเสน่ห์เหมือนกันคําว่าเสน่ห์แปลว่าความรัก ความรักซึ่งกลดกัน,นกเป็นการเยื่อใยแห่งความรักที่ดึงกําลังใจเขาเพวกคนอื่นให้มารักเราและก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทาเราก็รักเขาเหมือนกันถ้าต่างคนต่างมีมหาสน่ทบรรดาเทพพุทธบริษัทโลกนี้จะมีแต่ความสุขจะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องของขันห้า ขันห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่มันป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของขันห้าคือร่างกายและก็มันก็ตายเราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงขึ้ร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดีความเชื่องช้าก็ปรากฏก็หนักใจกอยู่นิดหนึ่งความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นมันก็มีความลำบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้าง ความตายจะเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเพราะมีทุกขเวทนามากแต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้แล้วเราจะมีแต่ความสุขเพราะคนที่มีเสน่ห์มากก็มีคนรักมากถ้าเราพบปะส,งสังสรรค์กับสมาคมใดบุคคนใดเราเป็นคนมีเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียดผู้ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่เท่า เขามีสเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาทิสยากันได้นี่เป็นของธรรมดาแต่ถ้าพบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆอ,อาการอิจฉาทิสยาก็จะหมดไปเหลือแต่ความรักคาถามหาสเสน่ห์ที่มีอยู่สี่ข้อหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบสามไม่พูดส่อเสียด สี่ไม่พูดเพอเจอเหลวไหลอันนี้จะเป็นคาถามหาเสน่ห์คำว่าคาถานี่มาจากภาษาบาลีแปลว่าวาจาเป็นเึรื่งกล่าวหมายถึงคาพูดที่เราพูดไปเองคําพูดที่เราพูดออกไปในภาษาบาลีท่านเรียกว่าคาถาแต่พอคนไทยพูดเข้าเลยก็เห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลย เป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่นี่พระพูดไม่ใช่หมอศสยศาสตร์เมาะเสน่ห์เล่ลมพูดพระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลักคาถานในที่นี้จึงถือว่าวาจาเรื่องกล่าวคือคําพูดอาตมาจําถ้อยคําของท่านสุนทรพูดไว้ได้ตอนหนึ่งนึกกล่าวว่าคนเราจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพาะชิวหาใ่นหมายความม่นจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากพูดเสียงพูดออกไปจะได้ยากหิวโหยก็พาะชิวหาคือลินอล้นเครื่องลิ้นเป็นเครื่องแต่งเสียงก็รวมความว่าคนเราจะดีจะชั่วยอยู่ที่ปากการพูดพระพุทธเจ้าถบอว่าต้องการมีเสน่ห์หนึ่งอย่าพูดปดมดเท็จแต่คนพูดปดมดเท็จนี้ ถ้าเขาจับไม่ได้เป็นก็ดีการยอมรับนับถือยังมีอยู่ถ้าจับคำพูดปดมดเท็ดได้เมื่อไรเมื่อนั้นแหละความเป็นที่เคารพนับถือก็ดีความเป็นมิตรสหายซึ่งการและันก็ดีก็ต้องสลายตัวไปเพราะอะไรพวกเราเป็นคนทำลายประโยชน์เขาในเมื่อเราเป็นคนพูดปดคนที่ะคบหา,าสมาคมด้วยกว็าหาย,ยาก ถ้าพูดกิจการงานกับเราเขาก็หวังไม่ได้ว่าเราจะพูดตามความเป็นจริงเรียกว่าเราจะต้องเป็นคนมีทุกข์มากไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วยสำหรับคำพูดปวดติบ่บรนดาเ่านพุทธบริษัทความจริงข้อนี้ก็เป็นทั้งศีลทั้งธรรมนะศีลไม่แค่พูดปดกรรมบทสิบก็เติมพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดพ้อเจ้อเหลวไหล ข้อ,อนี้ก็รวมทั้งศีลแล้วก็ทั้งกำหนดสิบด้วยสำหรับวาจานี้บรรดาท่านหลายอัตมาเคยถามว่าการรักษาหินห้าระวังตอนไหนส่วนมากจริงๆบระว่าหนักใจที่พระมุสาวาตเขาว่าเขาจำเป็นต้องโกหกเขาถือว่าจำเป็นอย่างการค้าขายที่บรรดา่านพุทธบริษัท ถ้าไม่โกหกมันก็ขายไม่ค่อยจะได้บางทีไม่จําเป็นจะต้องโกหกก็ต้องโกหกเดีย๋ยวพ่อค้าฟังเขาจะเกลียดน้ำหน้ารืะเปล่าก็าไม่ทรับความจริงที่วันหนักใจก็ได้กับพวกพ่อค้าแม่ค้ามันดาท่านสตีทั้งหลายนี่หนักใจมากว่าสินสีข้อพอรักษาได้แต่ว่าข้อมูลสาว่าดีหนักใจ ในความจริงถ้าเราจะไม่พูดโกหกได้ไหมลองไม่พูดโกหกดูดูที่จะรักษาจะขายของได้หรือไม่ได้ของดีเราบอกว่านี่ของดีจริงๆนะไม่หลอกลวงกันอันนี้ดีขนาดกลางก็บอกนี่ดีขนาดกลางนี่ดีขนาดเลวก็ต้องบอกว่าดีขนาดเลว ท่านถามว่าขนาดเลวทำไมจึงว่าดีก็เพราะยังเป็นของดีไม่แตกสลายผ้าไม่ขาดขันไม่แตกแก้วไม่แตกก็เป็นของดีแต่ว่าอัตราของมันเป็นของเลวอยาบไปหน่อยสวยน้อยไปนิดเนื้อละเอียดน้อยไปหน่อยอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าดีขนาดเลวแล้วก็บอกตามความเป็นจริงข้อดีหวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง คงไม่หนักใจไม่ตอนหนึ่งเนระื่องราคาของของราคาของของนี่จำเป็นต้องโกหกกันถ้าไม่โกหกกันมันขายราคาแพงไม่ได้แล้วก็มีปัญหาว่าสมมติว่าของชิ้นนี้ในท่อตลาดเขาขายสิบบาทแต่ว่าต้นทุนจริงๆมันเป็นบาทสองบาทเท่านั้นไม่มากถ้ามีคนเข้ามาซื้อเขาขอลด ไม่เหตต่อบอกสิบบาทเขาขอลดเก้าบาทเกือ8แปดบาทถ้าต่อนั่นหมายความต้องไปสิบเอดบาทสิบสองบาทเป็นนี้ว่าขอลดลงเมื่อขอลดลงมาอย่างนี้ถ้าเราขายไปแล้วก็เสียราคาทองตลาดถ้าขายถูกเกินไปนี่มันดาท่านพุทธบริษัทในสมัยสงครามโลกคนที่สองอาตมาเคยพบมา ตอนนั้นยังอยู่วัตประรวงศาวาสจะไปเทศที่นคนปรปฐมข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้ามาที่เภารัตไปขึ้นรถยนต์ที่นั่นรถโดยสารไปเจอกระเป๋าถือลูกหนึ่งชอบใจก็เข้าไปซื้อตกลงกับเจกว่าตอนยินจะมาเอาเขาบิดราคาไว้ถามเขาบอกว่าจะาไปแต่ยังไปไม่ได้เพราะไปเทศ จะให้สตังก่อนเอาไหมเท่าแก่ก็บอกไม่ต้องเห็นหน้ากันเกือบทุกวันเขาไว้าวางใจแต่ว่าพอกลับมาปรากฏวของในร้านทั้งหมดเขาเขียนราคาสูงก็ไปหมดกระเป๋าลูกนั้นถามเขาเวลานั่งค่าเงินมาสูงเข้ายี่สิบบาทตอนเชา้าเขาเขียนราคายี่สิบบาทในฐานะที่ชอบกันไปบอกว่าฉันเอาลูกหนึ่งจะไม่ขอลดละ ท่าแก่จะลําบากเพราะรู้จักกันดีเท่าแก่บอกว่าท่านไม่ขอลดผมจะลดให้ผมเอาสิบแปดบาทแต่ตอนเย็นพอมาถึงปรากฏกระเป๋าเพื่อศนั้นราคาขึ้นไปยี่สิบห้าบาทก็เลยถามว่าทานายแก่เมื่อเช้านี่มันยี่สิบบาทนะนี่แต่ตอนเย็นยี่สิบห้าบาทใี้อัฟตางหน่มาซื้อ เท่าแก่ก็เลยบอกว่ากระเป๋าของท่านอยู่ข้างไหนครับผมไม่เก็บไว้ข้างไหนแล้วราคาผมเขียนเท่านี้เหมือนกันแต่ว่าทมรับฟตางจริงๆแค่18บาทก็ถามว่าทําไมจําเป็นต้องขึ้นราคากันตามนี้ด้วยเล่ามันไวเกินไปเท่าแก่ก็บอกว่าหลังจากท่านขึ้นรถไปแล้วไม่นานนะักประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งบอกให้ขึ้นราคาของไปเท่านั้นเท่านี้ต้องขึ้นราคาตามนี้เขาว่าของขึ้นไปกี่เปอร์เซนต์ก็แล้วกันให้ขึ้นราคาของไว้อย่างละกี่เปอร์เซนต์ต้องทําตามเขาก็เลยถามว่าถ้าเราไม่ขายตามเขาลนะ่ะเราขายถูกเราจะขายได้ดีเขาขายแพงขายไม่ได้ดีเท่าแกก็เลยบอกไม่ได้เรากครับ ถ้าไม่ขายตามเขาเราขายเ,ขาเราขายถูกเขาจะส่งคนมาซื้อหมดเมื่อซื้อหมดแล้วเราก็ไม่สามารถจะหาของราคาเท่านั้นมาขายได้อีกเพราะเขาขายแพงขึ้นมันมีความจำเป็นต้องขายตามเขาแต่ในที่สุดท่านเด็กแกก็เอากระเป๋าให้มารับเงิน18บบาทตามเดิมเขามีความซื่อสัตย์ดีแต่ว่าป้ายที่เขียนไว้นั่นเป็นราคา25บาท เกก็สั่งว่าถ้าใครถามท่านให้บอกเขาว่าราคา25บาทนะครับไม่งั้นผมเสียแน่โดยความจริงออัอตมามาถึงว้คนนั้นถามนี่ถามก็เลยบอกว่าจะบอกราคากันเลยราคาไม่ต้องบอกกันป้ายเขาเขียนเท่านี้ก็เชื่อเท่านี้ก็แล้วกันผมจ่ายเท่าไรเป็นเรื่องของผมให้ถือว่าป้ายเขาเขียนไว้เท่านี้ก็แล้วกัน เต่ได้มาถึงญาติโยมพุทบบริษัทที่จะต้องบอกราคาเกินความจริงเ้าบอกขอราคาสิบมาขอราคาสองบาทเราขายสิบบาทก็ขอลดแดบาทแล้วก็บอกก็ไม่ได้หลอกฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบอันนี้ฉันได้ห้าสิบฟตาตคงเท่านั้นเองถ้าจะลดก็ลดได้เป็นยี่สิห้าฟ้าตงอย่างนี้ก็โกหกเป็นภาษาวาด ทำยังไงจิงจะไม่เป็นมุษาวาดก็ต้องตอบเขาเฉยๆว่าของต้นทุนมันแพงต้องขายเท่านี้ถ้าจะลดได้ก็ลดเพียงได้แค่ห้าสิบสตางค์หรืยี่สิบห้าสตางค์ลดเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะต้นทุนมันแพงถ้าเขาถามว่าต้นทุนแพงราคาเท่าไหร่ก็ตอบเฉยๆบอราว่าของมันหลายชิ้นเดียวกันบอกยากเพาต้องเปิดตำรา เท่านี้ก็หมดเรื่องเราไม่เป็นภาสาวาดกรงความว่าคนที่พูดมุสาวาดเป็นคนไร้สัจจะคนเกลียดแต่พูดตามความเป็นจริงบรรดาแทนพุทธบริษัทชายหญิงไปที่ไหนใครก็ชอบคนทุกคนต้องการรับฟังวาจาที่ตรงตามความเป็นจริงแต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องระวังเหมือนกัน การพูดตามความเป็นจริงนั้นต้องเลือกเวลาอย่าพูดจนระทั่งเขามีความเสียหายต่อหน้าประชาชนเกินไปต้องใช้ปัญญาด้วยว่าความจริงข้อนี้เราควรจะพูดที่ไหนในเวลาพูดนั้นเป็นเวลาควรพูดแล้วด้วอย่างถ้าเป็นเครื่องเครื่องสะเทือนใจเขาบุคคลพูดรับฟังเวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดีอยเพิ่งพูดความจริง รอเวลาอารมณ์ดีจิตใจเขาสบายพูดอ้อมหน้าอ้อมหลังไปก่อนเห็นท่าว่าเขาจะยอมรับแล้วก็ไม่โกรธจรึงควรพูดถ้าพูดไปแล้วผู้รับฟังโกรธบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นหมายถึงความตายจะเข้ามาถึงผู้พูดตามที่พูดกันบอกว่าวาจารจริงเป็นวาจาไม่ตาย แต่คนพูดตามความเป็นจริงอาจจะตายได้อันนี้ต้องระวังให้มากก็ถือว่าถ้าเราพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงและบรรดาญาโย,โยมพุทธบริษัทชายหญิงเลือกเวลาเหมาะเวลาสมใช้ปัญญาหน่อยอย่างนี้ถือวาจาเป็นทิพย์ท่านจะมีความสุขมากในฐานะที่คนหลายมีความไววางใจในท่าน ต่อมาข้อหนึ่งคือวาจาหยาบวาจาหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจที่มันดาญาโยมุทธบริษัททางหลายถ้าไม่จำเป็นอยาพูดเลยแต่ความจริงบางกายก็จำเป็นต้องพูดจำเป็นต้องใช้แต่คนใช้เฉพาะบุคคลที่มีความจำเป็นของเราอย่างคนที่อยู่ในปกครอง จะเป็นลูกหรือจะเป็นใครก็ตามเถอะเพราะคนเรามีนิสัยสองอย่างคนที่มีนิสัยละเอียดที่เป็นคนดีมากคนประเภทนี้ชอบปลอบชอบปลอบแล้วค่อยพูดค่อยจามีเหตุผลรับฟังและปฏิบัติตามคนประเภทนี้ทูดจาหยาบตึงตังคงมคลามไม่ได้เสียหายกันเลยทัางนี้เพะอะไรเพ่อเธอมาจากสวรรค์ ถ้าวงบางคนเป็นคนนิสัยหยาบมาจากอบายภูมิถ้าพูดอ่อนโยนอ่อนหวานเสร็จแกขี่คอแน่คนประเภทนี้ไม่ต้องการวาจาดีต้องใช้วาจาหยาบตึงตังคมครามไอ้น,นี่เฉพาะคนในปกครอง,องเรามีความจําเป็นต้องใช้เหมาะกับนิสัยแต่สำหรับกับเพื่อนบ้านพันดาญาโยมทั้งหลาย อาตมาคิดว่าใช้วาจาอ่อนโยนดีกว่าวาจาอ่อนโยนและอ่อนหวานนี่เป็นประโยชน์มากทางนี้เพราะอะไรเพราว่าจะพูดที่ไหนใครก็ชอบจะพูดไหนใครก็รักแต่ว่าสําหรับเพื่อนที่คบหาสมาคมกับสนิทก็ไม่แน่นักบางทีไปพูดเพราะๆเ,เข้าก็ด่าเอาเลยหาว่าดจริตนั่นคำว่าวาจาหยาบนี่ก็ดูเฉพาะบุคคล บางคนได้เพื่อนคบหาสมาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอาตมาพบท่านท่านหนึ่งสมัยที่ยังไม่แก่นักอาตมายังไม่แก่เกินไปนะเวลานั้นเวลานี้ปัญหาหนุ่มเจอไม่ได้อยู่แล้วเวลานั้นยังไม่แก่เกินไปไปพวกคนคนหนึ่งเพื่อเรียนหนังสือช่างปฐมมาด้วยกันเธอเป็นอธิบดีกรมกรมหนึ่ง พอไปพูดวาจาหวานหวนเข้ากับชักกระแกะเสียงว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้เมื่อสมัยเป็นเด็กเกลืลนะืเรียนหนังสือโต๊ะเดียวกันความเป็นใหญ่เป็นโตสําหรับเพื่อนรักไม่มีสำหรับเรากับท่านเขาว่าอย่างนั้นว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากันห้ามยกย่องสนสนแั่แบบนั้นนี่แบบนี้เขาก็มีนะแล้วก็มีคนหนึ่งเพื่อนกันซึ่งเขาเป็นคารวั เขาก็ไปพบเพื่อนของเขาเหมือนกันคนนี้ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่มีงานราชการทำเธอไม่อยากจะทำอยากทำงานส่วนตัวก็เดินไปเดินมาแบบพวกค้าหาเปร่้แต่ความจริงไม่ได้หาติดต่อของที่น่นเอามาขายที่นี่ติดต่อที่นี่ไปขายที่น่นรู้สิวรายได้ดีไรายได้ของเธอดีมาก บางวันเธนได้กําไรเป็นร้อยๆนับเป็นร้อยบางบาง,บางวันถึงพันอย่างไม่ได้เลยก็สองสามร้อยบาทนี่แค่เฉพาะกําไรรวยมากดีก็ดีดว่ารับราชการเธอไปพบเพื่อนของคนเพื่อนคนหนึ่งเปรียธิบดีเหมือนกันเวถึงก็ยกมือไหว้ผู้ครับท่านครับผมเขาให้ในายอธิบดีหันมาด่าเลยบอกนี่มึงจะมาพูดกับกูอย่างนี้ กูไม่ใช่นนายมึงกูเป็นเพื่อนของมึงทีหลังห้ามพูดนะนายได้นกบอกว่าท่านเป็นที่พอดีแกก็เลยกระชากเสียงมาใหม่บอกกูเป็นที่พอดีสําหรับคนอื่นไม่ใช่ที่พอดีของมึงมึงเป็นเพื่อนกูไปกินเหล้าเลยกันทัวไปกินเหล้ากันเลยื่วงความวาจาหยาบต้องดูเฉพาะบุคคลที่ควรไม่ควรก่วงความว่าแม้ถ้าใช้หวานหวานเกินไปสำหรับเพื่อนก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่กล้าวเกินไปสําหรับเพื่อนบางคนก็ไม่ดีเหมือนกันต้องเลือกวาจาใช้รวมความว่าใช้วาจานิ่มนวลไม่หยาบคายมีประโยชน์กว่าเป็นที่รักเขงบุคคลทั่วไปนี่ว่าสำหรับคนทั่วไปนะเป็นคาถามา,าเสน่ห์เหมือนกันต่อไปวาจาสอดเสียดเรื่องการยุแยงแต่แขงแสะปัญดาแต่พุทธบริษัททหลายอย่าให้มีเด็กขาด อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยท่านเรายุเขาให้แตกกันก็อย่าลืมหอกนั้นมันจะสนองเราอย่าลืมว่าคนทุกคนนะเขามีปัญญาทีแรกแต่เขายังไม่พบหน้าสิ่งกันและกันเขาอาจจะเชื่อเราในคนที่มีปัญญาเบาคือจิตสามไร้ปัญญาคนละคน รับฟังแล้วก็เชื่อเลยประเภทนี้ก็มีแบบนี้สร้างความแตกร้าให้เกิดขึ้นมาเยอะคนบางคนเขาใช้ปัญญาก็มีเหมือนกันถ้ามาเอิญเขาพบกักนนข้าตายสวนข้าอะไรวาจาที่เรายุยงตะแคงแสไว้มันไม่ตรงตามความเป็นจริงตอนนี้แต่บรรดาญาโยมพุทธบรัตัทชายิงเรื่องร้ายก็ตกกับเราเขาเกลียดอำนาจ ดีไม่ดีแทนวาจาจะต่อว่าใกลไปอววุธไปก็ได้ก็าอาจจะจ้างคนมาฆ่าตายแล้วเขาจะฆ่าเองก็ได้ข้อนี้อย่าทำในสำหรับอีกวาจาหนึ่งคือวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหลคือวาจาไร้ประโยชน์ที่บรรดาแทนพุทธบริษัทอยาใช้เป็นอังขาดพูดไปมันก็เหนื่อยเปล่าถ้าคนเลวเขารับฟังก็ฟังได้ แต่ถ้าเป็นการเล่านิทานไม่เป็นไรไม่ไรประโยชน์สร้างความรื่นเริงบันเทิงใจเกิดกับผู้รับฟังนิทานใครๆเขก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่วาจาที่พูดกับเพื่อนถึงแม้มว่าไม่ใช่วาจาที่เป็นงานเป็นการแต่พูดไปไร่เหตุไล้ผลนี่บรรดาเต็มพุทธศาสตร์นิกชนอย่าเชื่ออย่าพูดเลย ทางนี้พ่อ,อไรพ่อพูดไปเราก็เป็นคนเสียวันหลังได้ไปเจอหน้ากันเข้าหรือเขาไปพบกันเขาไปพบกับคนอื่นใดเขาจะกล่าวว่าไอ้หมอน,นั่นอีหมอน,นี่มันไม่ไดีพูดส่งเดชไร้ประโยชน์ต่อไปข่าวนี้กระจายมากพอทรายก็ตามทีเราก็เป็นคนเสียท่งนั้นที่หลังย่พูดอะไรกับใครเขาเขา่่่ม่อยากจะฟังถ้ามีความทุกข ปรารถนาจะขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วยเพราะเขาไม่เชื่อวาจาของเร,า,รบบาที่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตามที่ท่านตอนพูดจนว่าไว้ว่าความจะช่ดระดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยพระจิวหานี่เป็นความจริงถ้าเวลาเป็นคนพูดดีหนึ่งพูดตามความเป็นจริงสองไม่พูดหยาบคายใช้วาจาไพเราะ สามไม่ส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกเรากันสี่ใช้วาจาจเฉพาะที่วาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสี่ราการนี้คําว่าโทษไม่มีกับเรามีแต่คุณเท่านั้นจะากไปที่ไหนใครจะพูดที่ไหนใครก็อยากรับฟังเขาชื่นเขาถือว่าวาจาเป็นทิพย์อรบรรดาแทนพระธบริษัททรหลายวันนี้แรงก็จะหมดพอดีก็ขอรำลาแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ูลผล,ผลจงมีแด่บรรดาธรรมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี